สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถกระบะเข้าใหม่1คันนะครับ เป็น Chevrolet Colorado นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับตัวยกสูงโรงงาน Z71 นะครับผม common rail นะครับปี 2013 นะครับ5เกียร์ธรรมดา 5 speed นะครับ สวยมากๆครับผมคันนี้ไม่แค่แสนนิดๆเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับผมใครที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ราคาแค่แสนกลางๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับผม น่าใช้มากๆครับราคาไม่แพงนะครับ ไปชมรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดแคปได้นะครับผมครับ กว้างขวางนะครับสูงนะครับ นี่ฮะเปิดแคป สภาพเดิมนะครับผมคันนี้เดิมเลยนะครับ นะครับ ไม่แสนนิดๆนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์เพจนะครับ นี่ฮะรอยเดิมๆนะครับเนี่ย เดิมๆตรงนี้เปิดแคปเลยนะฮะนี่ฮะ หมด แคปก็กว้างนะครับผมนั่งสบายมากนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่สภาพเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่ฮะไม่เคยถอด ครับ เป็น อาร์คประตูนะครับ นี่ฮะฝั่ง ผู้โดยสารนะครับเดิมๆครับผม สวยครับผม ปี 2013 นะครับคันนี้ Z71 นะครับ ของมันเร็วเลยนะครับผมตัวนี้ ท้ายเดิม นะครับเป็นอาร์คนะครับ ท้ายเดิมนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่เคยเจาะนะครับ กระบะท้ายนะครับ เนี่ยฮะสภาพเดิมๆ นะฮะ ขออนุญาต เดิมๆครับผม เป็น 2.5 LT นะครับ Z71 นะครับ ข้างล่างนะครับ ครับดีครับผมเนี่ย สีสวยบางๆทั้งคันนะครับ โครงสร้างสวยนะครับคันนี้ ขับมาจากอยุธยานะครับคันนี้วิ่งดีมากนะครับเมื่อคืนนี้ เพิ่งมาถึงนะครับ นะฮะ เมตรอาประตูนะครับเดิมนะครับนะฮะ แคปฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตประตูนะครับแคปเดิมนะครับเนี่ย ไม่เคยถอดนะครับ เนี่ย ครับ คันนี้นะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 101,000 นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับเราต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาตั้งมาจากโรงงานนะฮะฉันบอก ให้เหยียบ เบรกสตาร์ทนะครับผม ครับผม แอร์เย็นมากนะครับผมคันนี้ แอร์เย็นถึงเย็นมากนะครับเอ็นเจ็บนะครับผม วิ่งดีมากๆนะครับคันนี้ ครับนิ่งๆเลยนะครับ ราคาแค่แสนกลางๆนะครับแบ่งกันไปใช้งานนะครับผม มาดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดินนะครับ เดินเรียบนะครับ ขออนุญาตเข้าฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวดูมุมไกลๆก่อนนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะครับผม ดูคันหน้านะครับ นี่ครับ ต่างๆนะครับ น้ำยังเป็นสีชมพูนะครับผมครับ วิ่งน้อยนะครับตอนนี้ ห้องเครื่องก็ถือว่ายังใหม่นะครับเนี่ยครับ ห้องเดิมๆนะครับ กันความร้อนอยู่ครบนะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ แส้ครับดึงแส้ขึ้นมาไม่มีควันมีไอนะครับเครื่องแน่นมากครับผม เครื่องช่วงล่างเกียร์ดีครับดีมากครับคันนี้ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับแนะนำเลยนะครับราคาเพียงแสนกลางๆ ครับผม นะครับ กระจกเดิมครับผมดูข้างบนนะครับ สำหรับ Chevrolet Colorado นะครับ 2.5 LT Z71 นะครับ ปี 2013 นะครับ 5 สปีดคันนี้นะครับ คันนี้ขายเงินสดนะครับ 159,000 บาทนะครับผม ครับผม น่าใช้มากๆนะครับใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ได้ตัวเปิดแคปได้ด้วยนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับถ้าจบราคานี้ก็ โอนพร้อมโอนให้นะครับผมครับผม วันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ